สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาพบกับผม ZxosGamer ครับ และตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกับเกม Prototype ครับ และจะผมก็ไป จัดการภารกิจ quest รองย่อยนิดหน่อยครับ เพื่อที่จะเอามาอัปเกรดของนะครับ นี่ผมก็ซื้ออะไรมานิดหน่อยนะครับ ด้านนี้ไม่ได้ซื้ออะไรมากนะอู้ ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย มาซื้อพร้อมกันเลยแล้วกันครับ ความสามารถ ยังไม่ค่อยจะใช้ตรงนี้เท่าไหร่ ตรงนี้ผมก็ซื้อไปนิดหน่อยครับ อัปเกรดก็เกือบจะเต็มแล้วนะครับ Sprint speed พอ jump นี้โดดสูงขึ้น เอาเลยแล้วกัน เพิ่มความเร็วในการวิ่ง โอเค เพิ่มแถบอะดรีนาลีนตอนใกล้ตายนะครับ จะมีเลือดหลอดเลือดนิดๆ เพิ่มขึ้นมานะครับ อ้าวครับ ลืมซื้อ Health Boost ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ ไปทำภารกิจหลักกันต่อเลยอุ้ย กลับมาตั้งหลักแล้วโดดไป ฮึบ ถึงแล้ว Start Mission ครับ
Where are they landing?
Southeast Manhattan, but the carrier, the U S S Reagan, is supposed to remain off the southern coast. I wonder where those trucks are heading.
Wherever they're going, I'll bet McMullen is there. He did this to me, and I'm gonna find out why.
And then?
Then I'm gonna make sure he never does it to anyone else. Ever again. Shit. This is a fortress.
โอ้ฐานใหญ่เชียวนะครับ
McMullen.
ตอนนี้อเล็กเมอร์เซอร์จะมาตามล่า แม็กมาเลนนะครับ คนที่เป็นหัวหน้าของศูนย์เจนเทคนะครับ ที่ทำให้อเล็กต้องเป็นแบบนี้นะครับ โอเค แล้วโอ้ยสัญญาณเตือนเพียบเลย โดดไปทางโน้นก่อน ฮึบ ท่าไม่ค่อยดีครับ แล้วจะเข้าไปยังไงเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห แป๊บเดียวแถบขึ้นเยอะเลย เปลี่ยนร่างก่อน โอเค ต้องหาทางเข้าไปให้ได้ครับ โทษที โทษทีที โทษที โทษที โอเค ตรงนี้มีแลนด์มาร์กหนึ่งอันเก็บไปครับ เอาละ ลองเข้าไปด้านใน ผ่านทางนี้ ได้อยู่
He's in charge. He's the one I want.
เราต้องกินคนนั้นนะครับ อะไร อะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยเฮ้ย ขอเดินเข้าไป ขอจับหน่อย เออ ไม่รอบละ เอาตรงๆนี่แหละ เออ เอาดูความทรงจำหน่อยดิ
We know Zeus has been spotted multiple times in this area. We're breaking out some new tech to pin him down.
This unmanned aerial vehicle can detect the virus at less than ten parts per million in open air. With it, we should be able to box Zeus in and destroy it.
โอเคครับ เหมือน เจนเทค จะสร้างอาวุธแบบใหม่มานะครับ เป็นตัวเรดาร์ เรดาร์ตรวจจับแบบเคลื่อนที่นะครับ ที่จะตรวจจับเราภายในระยะนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องไปจัดการเป้าหมายที่อยู่ด้านหน้าก่อนนะครับ กำลังเคลื่อนที่อยู่ นั่นไงครับ มาแล้ว ก่อนอื่นขอเปลี่ยนก่อน หาเบอร์เฟิร์สมา โอเค อยู่ด้านล่างใช่ปะ ตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ ตรงนั้น นี่
Those U A Vs can detect.
นี่ คันนี้ ต้องทำลายคันนี้ครับ โอเค ทำลายมัน เออ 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 โอเค ล่วงไปหนึ่งคันแล้วครับ คันที่สอง อือ อือ เนื้อเหนือจังวะ เออ เออ อันนี้ก็ ตัวตรวจจับเคลื่อนที่เรียบร้อยครับ ต้องรีบทำลายนะครับ ก่อนที่มันจะไปยังบ้านของเดน่านะครับ ตรงนู้น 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 ไปไวๆสิ เฮ้ย ด้านหน้านี้ อยากได้ โอเค ตรงนั้น เอ้ย เสาบัง เอ้ย เอ้ย อุ๊ย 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 เจ็บ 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 อืม ทุบ ทุบ อุ๊ย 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 ใครยิง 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 แกยิงเหรอ ยิงใช่ไหม ยิงใช่ไหมฮะ ยิงใช่ไหม ยิงใช่ไหม เออ แล้วตัวตรวจจับเคลื่อนที่นี่ก็ เออ เออ ทำลาย เรียบร้อยครับ ตรงนู้นอีกจุด จุดหนึ่ง ไปเลย วิ่งครับ อเล็กวิ่ง วิ่ง ไม่เปลี่ยนร่าง ไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้นอะ ทางด้านบนน่าจะสะดวกกว่า ไปเลย โอ้โหแล้ว อย่างไกล วิ่งไปวิ่งไป เฮ้ย ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนิดเดียว ด้านหน้านี่เอง ล็อกไว้ก่อนเอ้าไม่อุ๊ย กดผิด เอาตายละ เสียจังหวะเลย นี่ไงเจอแล้ว ทุบเลยไม่สนครับ ไม่สนอะไรทั้งสิ้นทุบอย่างเดียวคนยิงอะไรไม่สน รถถังถีบ ยู เอ วี อ่ะ ยู เอ วี อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย โดนอะไรเนี่ย ทุบต่อไปทุบไม่สนอุ้ย อือเรียบร้อย ก็ มายิงกูจัง อันนี้ก็ ตรวจจัง ตรงนู้นอีก อุ้ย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  โอเค ใช้ตัวนี้หลบหนีก่อนครับ โอเค <coughs> ขออภัยครับไอนิดหน่อย โอเค ถึงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ไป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  อุ้ยมันใกล้จะถึงแล้วเปิดเลย Hammer First มา อันนี้ก็ ตูดตูดจัง อืมทุบทุบทุบ ทุบเข้าไป ทุบ พังอย่างเดียวตอนนี้ อุ้ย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  รู้สึกเหมือนมันจะหนักขึ้น หนักข้อขึ้นเรื่อยๆ เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุบอย่างเดียวทุบอุ้ย คนคนคน ขอกินหน่อยดิทุบเข้าให้ เฮ้ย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 ไอ้นี่ไอ้นี่ ไม่ให้เรียกไม่ให้เรียก ทุบรถก่อน คนไว้จัดการทีหลัง เฮ้ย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  ไม่มีเวลาละไม่มีเวลาละไม่มีเวลาเล่นกับพวกแก มีตัวหนึ่งใกล้แล้วครับ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย โอเค เลี้ยวลงซอยหน้านี้เลย หลีกไปครับทุกคนหลีกไปหลีกไป แว้นแว้นตอนนี้อเล็กแว้น แลนด์มาร์คเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เปิด ไม่ให้ไป ไม่ให้ไป โอเคไหม ไม่ให้ไป จบนะ จบนะ เออ ทุบ มุดท่อเนี่ย มุดตรงด้านล่างมึงเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย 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 มึงยิงบ่อยไปนะ ขอมุดด้านล่างหน่อย ขอมุดด้านล่างหน่อย ลอยขึ้นไปดิ ไม่ลอยใช่ไหม โอเคได้ ทุบอย่างนี้เลย เออ เคลียร์ไหม จบไหม จบนะ โอเคนะ จบนะ จบยัง หรือว่าต้องไปตรงนั้นตอน โอ้โหย มาอีกเพียบเลยครับ เอาตรงด้านหน้านี่ก่อน งานช้างครับ งานนี้งานช้าง เปิดไปเลย โอ้โห มีฮอด้วย ตายละ วิ่งไปครับ วิ่ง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  ตีไปครับ รถครับ รถ อุ๊ย เอ้ย ติดอะไรไม่รู้นิดหน่อยครับ โดดไป ทีบฮอ เออ ครึ่งหลอด ยัง เอานี่ก่อน เอาคันนี้ก่อน เอาคันนี้ก่อน เฮ้ย เดี๋ยว อุ๊ย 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 ปาไปทางนู้นเลย ใช้นี่ก็ได้อะ เออ พังง่ายกว่ากันเยอะ เออ โดนไหม โอเค เรียบร้อย ตรงนู้น ตรงนี้ใช้อย่างนี้แต่ตอนแรกดีกว่า เอาที่ไกลที่สุดนะครับ ด้านขวา สอยด้านหน้า ขวา เลี้ยว เอียด โอเค ขึ้นเลยครับ ขอเข้าหน่อย โอเค เรียบร้อย แล้วก็ยิงอย่างนี้เลย เรียบร้อยครับ วิธีการจัดการอีกวิธีหนึ่ง โอเค วิ่ง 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 เหลืออีกที่นึง ด้านหน้า อีกไกลไหมเนี่ย โอเค อีกไม่ไกลครับ วิ่ง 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 เฮ้ย โดดไป ด้านหน้านี้ เลี้ยว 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 ซอย ซ้าย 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 โดดไป ฮึบ เฮ้ย ถึงแล้ว เอ้า มีคนที่เป็น ไอ้นี่ด้วย อ้าว ชิบหายครับ ชิบหายครับ มันรู้ตัวก่อน เออ เข้าเลย ยังทันอยู่ครับ ยังทันอยู่ เออ ยิง ยิง เรียบร้อย โอเค เคลียร์ mission complete ครับ ปลดล็อกอีกสองอีเวนต์ โอเค
Everything was getting worse. There were outbreaks across the city. There were hunters now, thanks to Green. Blackwatch quarantined the island. It became clear to me that McMullen, Gentek's director of research, had linked us all together. He worked for Blackwatch. He had studied Green. Karen and I had worked for him, you know, before. He knew who I was and maybe what had happened to me. I thought, when I find McMullen, I find myself.
Well, what did he tell you?
McMullen? Lots of things. Some of them even true.
And then?
Then? Well, then he died.
วันที่หกของการติดเชื้อนะครับ ประชากรทั้งหมด ยี่สิบ จากทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ติดเชื้อนะครับ จาก cutscene เมื่อกี้นะครับ อเล็กบอกว่าถ้าเขาเจอแม็กเมอร์เลนเนี่ย แสดงว่าเขาเจอตัวเองด้วยครับ เพราะว่าแม็กเมอร์เลนเป็นคนเริ่มต้นทุกอย่างนะครับ ทั้งการที่ให้อเล็กเมอร์เซอร์ทำการวิจัยเกี่ยวกับตัวไวรัสนะครับ แล้วก็การศึกษาอลิซาเบธกรีน ที่ถูกเรียกว่าเป็น Mother ของเหล่าไวรัสไวรัสด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับ part นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ